ตัวนี้นี่สองร้อยตัวนี้ร้อยสิบเอ็ดตัว สองก็สามเลยได้ นี่เฮาสิมาโคทุกคน สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม สบายดีตอนบ๊ายบายทุกคนเลย คลิปนี้กาศิริภาพพ่อแม่พี่น้องขุดกิโลก่อนทุกคน มากับครอบครัวทุกคนเจ้าแก้วแล้วก็อ้ายน้อย พากันมาหา ขุดกิโลพอได้กินแน่อยู่ในกินแรงก่อนทุกคน เพื่อนๆเข้ามาอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรก็กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นให้อกให้ใจในการในคลิปวิดีโอทุกคน เจ้าแก้วอยู่พี่มึงจะกินแล้วบ่น้ำนะ เยอะแล้วกินน้ำนะ เอาไม่ได้ถือมาน้ำนะ เอากิน ระหว่างเอาน้ำเพื่อเพิ่นกินครับพอดีเราก็เห็นครูจิรอทุกคนนะ จิรอ กูเลยได้ทม โอ้นี่เดิน ใช้เดินก็มี ไอ้ ห้าม ใช้เดินนี่ เป็นตัวแม่ทุกคนเลยอีเกง คุณและกระทม อืม อืมอืม เอาเตือนนี่เลยนะ โอ้โหกี่เดินลายไอ้เมื่อเอาไหม ฮะ เอา
เออ ก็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 ดอก ป้า
เอา
พอมึง ตัวแม่คือใหญ่แท้ ตัวอีเก้งมันใหญ่อีหลีแค่ตัวบล็อกเถอะ ตัวแม่คือใหญ่
หน้าหน้าที่เดินนะพวกลายเนี่ยทับห้าทับเลย พ่อกระป๋องมาน้ำ หลังจากที่ขุดก็ถือว่าเฮิงพอสมควรแล้วทุกคนเลย ก็สิได้ย้ายเดินก่อน ไอ้น้อยเพิ่นก็มือเลยเพิ่น วินหูเพิ่นว่าแดดฮ้อน คอยแล้วก็สับแก้วก็สิได้ลุยต่อทุกคน นี่ห้ามเดินก่อนเอาปีนโหเลย อ๋อโดดไปเลย เอาสิได้ข้ามไปกันทุกคน เห็นที่บอกคุณจะรอนะ ขออนุญาตห้ามพอทุกคน ข้ามมาก็เห็นกูจะรอเลย เอา นี่ทุกคน
โหมึงเลิกละ
เลาะไปเลยๆทุกคนเลย สาวแก้วได้หลายเติบเลยได้ คือสิได้ก็ค่อยแล้วเพราะว่าเพิ่นมาก่อนหนึ่งมาสองมาก็ เพิ่นกำลังห้าวนะ มีเห็นคุยไปเลยได้ มีเห็นคุยไปเลยที่เราทางนี้นะ ก็สิได้ย่างเลาะโหแล้วก็ หด แคมหน้าแล้วก็สิได้กลับอ้อเลยทุกคน ถือว่ายากเลยนะ พอได้อยู่ได้กินเลยแหละมาหอดเฮิร์นแล้วทุกคน เมื่อยเลย ตัวนี้ของไอ้น้อยตัวนี้ หลายเติบอยู่ได้
หนึ่งโต
ใส่กิโลก่อน สิเลยมีบอลไทยเชิญเอาจานนี้แล้วสิ อ๋อความน้อย
หนักเด้อ บ่นับก็ได้ให้มันหมดสามร้อยแล้วพ่อกิน โอเคข้าว ปุ้ย
ใส่กิโลป่ะ
ปุ้ย
นะสองคนเลยนะ
ปุ้ยไปใส่ บ่เฮอบ่ขาใส่เนาะ ว่าเอาโทษจาก
นี่ทุกคนโอ้
เยี่ยมมัตนา
บักลายนึง ตัวนี้นี่สองร้อยตัวนี้ร้อย สิบเอ็ดตัว สองก็สามเลยได้ นี่เฮาสิมาโคทุกคนเลย
มันง่ายยังเก็บ นั่นนี่นี่มีออกว่ามันมีเกลื่อนบ่
โคแซ บๆเลย
จ้ะบ่ได้เบิ่งเลย
จะหน่อยสแก้วสิได้มาล้าง คือมันสะอาดก่อน
ใหญ่
แล้วมีกี่จ้าจะเอาเสื้อกี่จ้ามันก็ดี
นี่
ตั้ง
จ้า
คือใช่
งาม
มันนั่นนะกูว่า
ตั้งงามอันนี้เนาะคืออะไรตัวเนี้ย ตัวสองร้อยนี่มันมีตัวใหญ่
อืม ล้างจากสองน้ำนี่บอก
น้ำหนักปื้อ
อืม ล้างจากสองน้ำ อีน้ำที่สองทุกคนเลยคือมันแล้วคักๆน้ำที่สองป่ะเนี่ย
น้ำน้ำที่สอง
ถือว่าแล้วเลยเนาะวันนี้
น้ำนึงอีกคนละสาม
สามผมว่า
ก็แล้วมันก็ดี
อืมแล้วก็ล้างเองอีกบอก จะตัวมันมัน พอเนี้ย หลายใช่ปะสองร้อยนี่
ตั้ง สับแก้ก่อนดันข้าวสุกกันทุกคนค่อยมาโคจิโร่ก่อนโอ้เคยหลายร้อยฝ่ายโตทุกคนเลย ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเลยหลายตัวไป เอาหัวสีไข่เร็วหัวตะไคร้ใช่ไหม เพื่อความหอม
อีวะ
โคจิโร่แล้วก็ตามแจ่วเฮ้ย น้องมุกแอบเลย โอ้ทุกคน ร้อยสามสิบกว่ากว่ากูได้ พี่จังอยู่นี่
อ๋อเกินอะไรเนาะ
โอ้ปะดุ มาเอาเกลือไปโน่มา เกลือ
เกิดเป็นหนู
ไปโน่อยู่พี่ เกลืออยู่นี่ มา
อีผัว
อืม
อีผัว
เออดูเลยนะเออดูนะ
เออ ผัวป่ามันชุบ
เพื่อได้ปลานะ น่าสักครู่
มาจ้ะ โอ้ย
ค้างเราได้เป็นไง อืม
เอาไปปล่อยมันไปสู่ป่านี่ น้อยก็ต้องเอ็ดป่าไปปล่อยน้องจอนไป
แล้วก็
นี่จะปล่อยแป้ได้
โยปลาซิวน้อยๆกุ้งขนาด
นี่น้องก็เอาแปะจะมัน
เออจะเยอะ
เอาแปะ
มันย่างอยู่ป่าให้มันไม่ได้ไปเอามือ
ซีมก็ได้ก็ได้มันจะแห้งพอแล้วเนี่ย
ก็ได้กินกระเบื้อง
อือหือ รายการนะทุกคนปกว่า โอ้จะจางหน่อยนึง
แม่มา
พอดีพอดี
แม่มาสิก็ เออมันก็เป็นแบบนี้
ปุ้ยใบหน่อไม้นะปุ้ย นะใบหน่อไม้ล้างใส่กระโตก
เกลือไปโน่บนนะ
อืม
โอ้
ดูดา
ตับแจ่วทุกคน
อืมหกสี่สิบหนึ่ง
เนี่ยนี่ตัวแม่นะ
ล้างหน่อไม้ลูกใบหน่อไม้ล้าง
นี่แม่เด้อนี่เอาอันนี้ออกเด้อ
น้อง
เอาจากสามที่ดู
วันนี้ก็ป้านาทีกับเจ้าแก้วได้วันนี้ทุกคนเพราะว่าโคกันแล้วนะเดี๋ยวเพิ่นแต่งมาข้าวก่อน
เออ
โอ้อาหารกันอยู่กันกินก็ครบแต่มาแต่งพร้อมจิรอมีหน่อไม้ต้มห่อชมอีก
อืม
มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
อืมกินแล้วว่า
บ่แม่
เออ
น้ำไหม
มันเยอะประมาณ
อืม
จำก่อนจะน้อยโอ้นั่งจะนั่งไปนั่งตะหมอบนั่นมันก็นั่งกันเลยนั่งกับตะมากินไหว
จะเบิ่งลูกเจ้าน่ะ
นั่งกับตะมา ซ้ำจะคู่นี่กันนะมันก็กว้างนะ
อืม
เอาข้างเขา
จำยังคุณ
อ้าวผ่านการหาอยู่หากินของค่อยและครอบครัวก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนเลยโอ้ได้ครับสองสามร้อยกูได้รอรอบนี้กันมาแล้วโคจำแก่ทุกคนกินข้าวกินน้ำก็อิ่มไปเที่ยวมอเลยก็สิได้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนทุกคนเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณขอบเจอนะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มเป็นกำลังใจให้ซองบาว SouphanBanna เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าบาวสุพรรณสิพาหาอยู่หากินแบบเลยติดตามมาไว้ทุกคนเอาคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้